อันนี้เป็นแบบ freeze แบบ semi IQF อาจจะมีแพ็คตั้งแต่ 500 กรัมไปจนถึง 1,000 กรัม น้ำหนักนี่คือ true weight true count กุ้งเกรดซูชิ ลูกค้าญี่ปุ่น หรือว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยสามารถนำมาไปขายได้ในลักษณะของ defrost แล้วเอาไปดองซีอิ๊ว
ครับ
หรือไปกินดิบ อันนี้มาผลิตมาจากกุ้งเป็นนะฮะ
Individual แปลว่าเป็นการแช่แข็งแยกชิ้นข้อที่ 1
แยกชิ้น ครับ
ข้อที่ 2 คือการแช่แข็งความเร็วสูงแบบที่ทำให้เกล็ดน้ำแข็งข้างในเล็กที่สุดจนไม่ทำลายเซลล์เนอะ
ใช่ เป็นกุ้งนิ่ม soft shell
ฮะกุ้งนิ่ม soft shell
ทุกคนไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่ปูนิ่ม
ไอ้เคยเห็นแต่ปูนิ่มคุณเพียงแต่ไปคลุกกับแป้งแห้งๆฮะ
อ๋อโอเค
แล้วลงทอดเชฟแมนต้องเอาไปทำนะ
ค่ะ
อร่อยมาก
เวลาปกติจำหน่ายมีแบบไหนบ้างครับพี่
อ๋อครับ สินค้า main หลักของเราที่เป็น top grade ที่เราส่งออกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็น cook head on นะฮะ อันนี้เป็นแบบ freeze แบบ semi IQF อาจจะมีแพ็คตั้งแต่ 500 กรัมไปจนถึง 1,000 กรัม แล้วแต่
ค่ะ
ครับผม
ที่ลูกค้าต้องการ
ครับผม
ค่ะ
ลักษณะการเติมน้ำแล้วก็มีเคลือบน้ำนิดหน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้เปลือกกุ้งมันแห้ง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าน้ำหนักนี่คือ true weight true count ทั้งหมดเลย
True weight to เขาแปลว่า
ก็หมายถึงว่า ผมเขียนไซส์ 40 50 คุณก็ได้ 40 50 ตัวในกล่อง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไประบายน้ำแล้วน้ำหนักหายหรืออะไรอย่างนี้
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ น้ำตัดลดลง
เพราะว่ามันจะมีสินค้าบางรายที่เคลือบน้ำมากเกินไปทำให้ดูกุ้งใหญ่
อ๋อ
แต่นั่นจริงนี่ไม่ใช่
ค่ะ
โอเคผมเจอบ่อยมากครับ
ที่ปิติทำ ครับ
คือต้องบอกว่าเวลาซื้อกุ้งแช่แข็งอะ บางครั้ง ที่น้ำหนักเยอะๆมันคือน้ำหนักน้ำแข็ง
ถูก
<laughs> ไม่ใช่น้ำหนักกุ้ง
ถูกถูก
โอเค
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยไม่ได้ทำอยู่แล้ว
ครับผมโอเค
ค่ะ
เราเป็นชาวประมงเราค้าขายกันตรงไปตรงมา
ครับ
ไซส์ไหนก็คือไซส์นั้นราคาไหนก็ราคานั้น
ก็พูดง่ายๆว่าจุดเด่นของปิติฟู้ดเนี่ยคือ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะจริงใจกับผู้บริโภค
อ๋อครับแน่นอน
อ่า
อา <chuckles>
ถ้าร้านค้าไหนซื้อที่นี่ไปรับรองไซส์ไหนไซส์นั้นน้ำหนักไหนน้ำหนักนั้นนะ
กุ้งดิบไม่มี
อาค่ะ
อันนี้จริงๆนี่เป็นสินค้าอันใหม่นะเป็นกุ้งนิ่ม soft shell
ฮะกุ้งนิ่ม soft shell
ทุกคนไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่ปูนิ่ม
ไอ้เคยเห็นแต่ปูนิ่มกุ้งนิ่มนี่ก็คือเราไปตัดครีไอ้ด้านหน้าที่มันแข็งๆออก
ครับ
อ๋อ
คุณเพียงแต่ไปคลุกกับแป้งแห้งๆฮะแล้วลงทอดเชฟแมนต้องเอาไปทำนะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากรสชาติอร่อยมาก
มันก็จะมี texture นิดนึงด้วย
โอ้มันจะมี firm ความอร่อยของกุ้งของมันแต่มันเป็นกุ้งนิ่ม
กุ้งนิ่ม
อันนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้าง popular มากในตลาดญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเราจะรู้คือปูอ่ะเราคาดการณ์ตอนทอดกระดองเปลี่ยนกระดองถูกไหม
ฮะ
อันนี้มันเป็นกระดองปะมันคล้ายๆป่ะ
มันเป็นเปลือกฮะคือเปลือก
เป็นเปลือก
เปลือกกุ้ง
มันนิ่ม
เปลือกมันนิ่ม
คือกุ้งเนี่ยมันจะนิ่มช่วงเวลาแบบน้ำขึ้นน้ำลงเวลา
อืม
เดือนมืดเดือนหงายอะไรเงี้ยมันจะมีสภาพอย่างนี้
คือ อันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ได้ไหมนี่คือครั้งแรก
นี่แหละครับชาวประมงจริงฉะนั้นนี่คือสื่อสารว่าเป็นของจริง
<chuckles>
ครับครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ส่วนนี้ก็สินค้าตัวใหม่ เป็นกุ้งเกรดซูชิลูกค้าญี่ปุ่น หรือว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยสามารถนำมาไปขายได้ในลักษณะของ defrost แล้วเอาไปดองซีอิ๊ว
ครับ
หรือไปกินดิบกินกับโชยุวาซาบิ
ค่ะ
อันนี้มาผลิตมาจากกุ้งเป็นนะฮะ
ครับ
เพราะงั้นจริงๆ
อืม
อย่างที่ผมบอกเราทำแต่กุ้งเป็นนะจะให้เราไปทำกุ้งดองก็คงเป็นไปไม่ได้แน่นอน
อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
า
texture ตรงนี้เวลาคุณกินเนี่ยคนที่คนกินดิบชอบกินดิบเนี่ยจะชอบมาก
ครับ
ความหวานความ firm ของเนื้อเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะ100%
ที่มาพูดเรื่องเทคโนโลยีนิดหน่อยเพราะว่าอยากให้คนที่ร้านอาหารที่แบบมีความเชื่อว่าต้องซื้อกุ้งสด แม้กระทั่งกุ้งดองเมื่อกี้มาทำ
ครับ
หรือมา frozen มาทำดอง มันไม่ต่างเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยเทคโนโลยีของแบบการแช่แข็ง
การแช่แข็งเนี่ยคือประเด็นของการแช่แข็งอันดับแรกก็คือ
ยังไงครับ
ทำยังไงที่จะเอากุ้งเนี่ยเข้าไป freeze ให้เร็วที่สุดผ่านกระบวนการการ
ครับ
freeze ให้เร็วที่สุดเพราะ
ค่ะ
เออ
ฉะนั้นการ freeze เนี่ยมันมีตั้งแต่ semi IQF IQF ไอ้คำว่า
ค่ะ
IQF เนี่ย individual quick frozen เนี่ยก็คือการทำให้เย็นให้เร็วที่สุด
คือ
quick ก็คือเย็นที่สุด
ครับ
เร็วที่สุดนะฮะเพราะ
ค่ะ
IQF เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถเอากุ้งไปละลาย แล้วก็ทำอาหารได้โดยเวลาสั้น
IQF หมายความว่า individual แปลว่าเป็นการแช่แข็งแยกชิ้นข้อที่ 1 ข้อที่
แยกชิ้น ครับ
2 คือการแช่แข็งความเร็วสูงแบบที่ทำให้เกล็ดน้ำแข็งข้างในเล็กที่สุดจนไม่ทำลายเซลล์เนอะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเวลาแช่แข็งด้วยตู้เย็นธรรมดาใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเนี่ย
ใช่
เกล็ดน้ำแข็งจะใหญ่มากเวลาละลายออกมาเนี่ยน้ำจะไหลมาเต็มไปหมดเลยน้ำกุ้ง
ใช่ใช่
นั่นคือความอร่อยครับ
ใช่ใช่
แต่ IQF ไม่เป็น
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าคิดว่าคุณซื้อกุ้งสดมาแช่ตู้เย็นแล้วจะเหมือนของปิติทำ
ไม่นะไม่มี
<laughs> ไม่มีทางเหมือน
เพราะระยะทางของเวลาของการ freeze ไม่เหมือนกันไอ้
ค่ะ
ครับ
คำว่า quick frozen นี่ก็หมายถึงว่าน้ำที่หวานอยู่ในตัวกุ้งเนี่ยมันออกน้อยที่สุดเพราะมันยังเก็บยังอุ้มเอาไว้เวลาคุณละลายออกมาเนี่ยยังไงมันก็หวานแน่นอน
แล้วผมจะบอกว่าที่เราทานเนื้อแบบว่า high-end กันดีๆนะ frozen ในต่างประเทศนั่นแหละ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเราอย่าคิดว่า frozen แบบจะไม่ดีแต่จริง frozen ดี
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นกุ้งดิบนะฮะกุ้งดิบ semi IQF
Semi IQF หมายความว่าเป็น
หมายถึงว่าเป็นการ freeze เติมน้ำ
นิดหน่อย
นะฮะเตรียมน้ำนิดหน่อย
เพื่อคลุม
ค่ะ
มันจะรวมกันเป็นบล็อกลักษณะ
อ๋อ
semi IQF แต่ถ้า IQF เนี่ยมันจะหลุดออกมาเป็นตัวตัว
อ๋อ
ค่ะซิเซียเห็นว่าแต่ละตัวไซส์เท่ากันความสวยเท่ากันเลย
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้เป็นการคัดสรรอะไรบ้างตั้ง
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนยูนิฟอร์มอยู่ประมาณ 1.2 คือจะให้บอกว่านิ้วก้อยเหมือนกันทุกอันเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ในทางแต่เรา
ครับ
ค่ะ
ทำไงให้นิ้วก้อยเนี่ยมันมาอยู่ใกล้ๆกับนิ้วนาง
เออ
แต่ไม่ใช่นิ้วก้อยกับหัวแม่มือเ
อ๋อ อ๋
เออโอเค
พราะฉะนั้นลักษณะการ
อ
production มันเป็นอย่างนั้น
ครับผม
ค่ะโอเค
อ๋อแล้วตอนนี้เห็นบอกมีที่นี่มีผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นอาหารด้วยใช่ไหม
จริงๆเร
หรือว่าเป็นตัวอย่างในงานยังไงฮะ
ามี plan ที่จะทำ OEM ทางด้าน Halal Food เป็น Ready to Eat Meal
ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งเครื่องจักรต่างๆเนี่ยมันพร้อมหมดแล้ว
อ๋อครับ
สามารถผลิตได้ 100,000 แพ็คต่อวัน ยังหาเชฟ หรือว่าเชฟแมนก็ได้ฮะหรือว่าเชฟซินเซีย
<laughs> ครับ
เข้ามาร่วม ทำ production ด้วยกัน
ครับผม
แล้วก็ทำอาหารขาย เพราะยังไงก็แล้วแต่เมืองไทยเนี่ยมันเป็นครัวของโลกอยู่แล้ว
ใช่ครับโอเคครับ
โอเค
อ่า ถ้าอย่างนั้นก่อนจะจบจากไปมีอะไรฝากให้เช่น ติดต่อยังไง อยากจะใช้บริการนึกถึงปิติ ปิติให้นึกถึงอะไร ให้นึกถึง เราแล้วเราพร้อมให้บริการแบบไหนบ้างครับพี่
คือตอนนี้การกระจายสินค้าภายในประเทศเนี่ยตอนนี้เรายังมีห้องเย็น ปิติฟู้ดที่วังน้อย แล้วก็มีห้องเย็นที่ปิติซีฟู้ดที่จะนะ แล้วก็ปิติฟู้ดสิงหานคร ซึ่ง base สิงหานครนี้คือโรงงานที่ผลิต
ครับ
ส่วนอีก 3 แหล่งเนี่ยเป็นแหล่งที่กระจายเพราะฉะนั้นบริษัทของในเครือของเราเนี่ยมันครอบคลุมตั้งแต่เหนือใต้กลาง
ครับ ครับ
ครบหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการกระจายของสินค้าในเขตของ ปริมณฑลในแถบกรุงเทพเนี่ยน่าจะต้องพึ่งจากวังน้อย
ครับ
เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ ก็คงจะต้องติดต่อได้ช่องทางนั้นก็เราก็จะมีทางเพจ ทางเว็บไซต์ แล้วก็
ครับผม
Facebook นะครับ ทุกอย่างมันจะอยู่ครบหมดเลย
ติดต่อที่ pitifood.com
ใช่ครับ
หรือว่าปิติฟู้ดนะครับที่แฟนเพจนะครับ ก็จะมีพี่ปิติยืนอยู่ในรูปหลายรูปเลยผมเห็นอยู่
<laughs>
แต่ท่าน
คุณเริ่มเรียกผมคล้ายๆคนอื่นเรียกเตี่ยผมแล้วคุณปิติ
<laughs> โอเคได้ค่ะ
ก็วันนี้นะครับสำหรับข้อมูลจากพี่วัดนะครับ พี่เซียมีอะไรอีกไหมอยากรู้อะไรไหม็
ก สำหรับเซนเซไม่มีอะไรค่ะก็อยากจะบอกว่าถ้าเขาเรียกผู้ประกอบการท่านไหน
หรืออุตสาหกรรมอาหารโรงแรมสนใจ
สนใจ ได้ ค่ะ
คุณภาพส่งถึงที่
ใช่
ติดต่อเข้ามาเลยครับผม
ได้ค่ะ
ได้
ก็วันนี้สำหรับผมแมนสวนากับซินเซียสวนานะครับ
ก็ขอบคุณพี่วัดก่อนอันดับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ๋อ
ขอบคุณครับ
แรกขอบคุณค่ะ
เอางั้นขอโทษ ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ